ยกที่ 23 ช่วยงาน แดน เสียงคนเรียกจากไกลๆ แดนหลับตา ตะกายขากับหมอนข้าง ยังไม่อยากตื่นเลยแม่ วันหยุดไม่ใช่เหรอเรียกทำไม พี่แดน คราวนี้เสียงชัดขึ้น เป็นเสียงเด็กผู้ชาย แดนรีบลืมตามองเห็นปรัชญานอนเท้าคางอยู่ข้างๆกำลังจ้องหน้าเขากลับพร้อมกับส่งยิ้มตาแป๋ว มีใครเคยตื่นขึ้นมาแล้วไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นความจริงหรือความฝันไหม แดนรู้สึกอย่างนั้นประจำเลย นอนยิ้มอยู่ดีๆปรากฏว่าต้องเสียใจทีหลังเพราะสิ่งที่คิดว่าเป็นความจริงกลับกลายเป็นความฝันเสียนี่ แดนสะดุ้งแล้วมองไปรอบๆห้องเพราะเขารู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องนอนที่เคยนอนอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นวะ เขาถามขึ้นมาลอยๆแล้วรีบเอาผ้าห่มปิดสะโพกสีซีดของตัวเองให้พ้นจากสายตาของแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ ปรัชญาไม่ตอบ แต่ไม่ยอมหุบยิ้มทำให้แดนชักสงสัยว่าเขาอาจจะถูกหมอนี่วางยาจนมันแอบกระชากความบริสุทธิ์ไปแล้ว ชิบหายแล้วไง เขาโดนนายปีศาจฆ่าตายของจริงแน่งานนี้ เกิดอะไรขึ้น บอกมาซะดีๆ ปรัชญาขยับตัวประชิดร่างแดนมากขึ้น มือของเจ้าเด็กแก่แดนอยู่ห่างจากไข่แดนแค่คืบเดียว คนถูกถามทำหน้างงๆกับคำถาม แล้วเจ้าเด็กนรกก็หัวเราะออกมา <laughs> พี่แดนมานอนในห้องพี่ปรินซ์ทั้งคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง แชร์มาซะดีๆ อยากเผือก เฮ้ย เชีย แดนถอนหายใจ โคตรโล่งอกเลย ถ้าปรัชญามันไม่รู้อะไรแสดงว่าเขาไม่ได้ปล้ำผิดคน แดนกระโดดลงจากเตียงเพื่อหยิบชั้นในขึ้นมาจากพื้น รู้สึกเจ็บเหมือนคนตูดแตกจากการฝึกขี่ม้าเป็นเวลานาน ไม่ใช่ว่าแดนเคยฝึกขี่ม้ามาแต่เห็นคนชอบพูดกัน คิดว่าความรู้สึกก็คงไม่ต่างกัน เพราะเมื่อคืนเขาก็ขย่มม้าของนายปรินซ์ทั้งคืน พี่นายอยู่ไหน แดนถามพร้อมกับกระโดดใส่กางเกงไปด้วย ออกไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ ปรัชญาตอบอย่างเร็ว ตกลงว่าปล้ำสำเร็จไหม ผมเรียกเฮียว่าอาซอได้ยัง แล้วกลับมาตื้อเอาข้อมูลไม่เลิก เล่าได้ไงเล่า แดนประกาศลอยๆเผื่อมีใครสงสัย เดี๋ยวเอานิยายลงเด็กดีไม่ได้ ช่างพวกเด็กดี เด็กเลวอย่างผมนั่งรอฟังอยู่ เล่ามาเร็วๆ รู้สึกยังไงบ้าง ของพี่ปรินซ์ใหญ่ดีไหม ไอเด็กนรก แม่ง ถามลึกมากเลย แดนเลยตัดปัญหา สุภาพบุรุษไม่กินในที่ลับไขในที่แจ้งโว้ย เขาสรุปแล้วเดินขากระเพลกเข้าห้องน้ำทิ้งให้ไอ้ปีศาจน้อยสบถร้องตามหลังด้วยน้ำเสียงผิดหวัง แต่คนเก็บความลับแอบหัวเราะในใจ จะให้เปลี่ยนเรทเป็น NC 50 บวกเหรอ ฝันไปเถอะเด็กๆนายปีศาจกลับมาเตรียมอาหารเช้าเงียบๆอยู่ในครัว เขาทำตัวเหมือนเห็นแดนเป็นพวก one night stand ได้แล้วสะบัดปัดตูดทิ้งทำเป็นไม่รู้จักกัน แดนจึงเดินไปในครัว หาเรื่องทำตัวเองให้ถูกลงโทษด้วยการเทน้ำใส่เป้ากางเกงในนั่นอย่างตั้งใจแต่ปรากฏว่าเขานิ่งมาก ไม่ตวาด ไม่ตอบโต้ เพียงแค่เดินเข้าไปเปลี่ยนกางเกงตัวใหม่แล้วบอกให้แดนเตรียมตัว เพราะเขาจะพาออกไปที่ชมรมด้วยกัน วันเสาร์ชมรมเปิดด้วยเหรอ แดนถามคำถามอีก 2-3 ประโยคเพื่อหาเรื่องคุยตามภาษาคนปากไม่อยู่สุข จะไปชมรมก็ไป ไม่ไปก็ดี ตัวเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วปรินซ์ตอบคำถามบ้างไม่ตอบบ้างไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งรถจี๊ปเคลื่อนตัวหยุดอยู่หน้าชมรม ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีนักศึกษามาที่มหาวิทยาลัยกันมากนักแต่ประตูรั้วกลับเปิดให้ครูอาจารย์และนักกีฬาทีมของมหาวิทยาลัยบางส่วนที่มีฝึกซ้อมเข้ามาร่วมทำกิจกรรมได้ ชมรมมวยซึ่งเป็นชื่อบังหน้าให้ชมรมไฟท์คลับเอง ก็มีนักมวยบางส่วนมาฝึกซ้อมกันอยู่ด้วยปรินซ์เดินนำหน้าแดนเข้าไปในห้องพักชมรมโดยไม่หยุดทักทายนักกีฬาคนไหน ประตูห้องถูกเปิดออกจนเห็นเวียนั่งอ่านเอกสารบางอย่างอยู่ข้างตู้เก็บของ ส่วนน้ำมนต์นำแล็ปท็อปมาที่ชมรมด้วย บนหน้าจอมีภาพวิดีโอวงจรปิดฉายอยู่ น้ำมนต์เลี่ยงไม่ยอมมองหน้าผู้มาใหม่ จนกระทั่งนายปีศาจต้องเดินไปตบไหล่ทักหมอนั่นก่อน หยิ่งเป็นบ้า แดนด่าในใจและพยายามหาที่นั่งให้พ้นจากสายตาน้ำมนต์ให้มากที่สุด แดนไม่แน่ใจว่า ทำไมปรินซ์ถึงพาเขามาที่นี่ แต่อีกไม่นานก็น่าจะรู้จึงไม่พูดอะไรมาก จนกระทั่งน้ำมนต์จ้องหน้าเขาแล้วหันไปถามนายปีศาจ นายบอกมาแล้วหรือยัง แดนทำหน้าเลิ่กลั่กเพราะรู้ว่าน้ำมนต์กำลังหมายถึงใคร ยังปรินซ์ส่ายหัว แล้วยกเก้าอี้ขึ้นมานั่งที่ฝั่งตรงข้ามน้ำมนต์ สัตว์ แล้วนายพามันมาที่นี่ทำไม น้ำมนต์ขมวดคิ้ว แดนอยากจะตะโกนว่ามันที่มึงเรียกอยู่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำมนต์ต้องพูดเหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ในห้อง แล้วยังชอบพูดดูถูกกดดันให้รู้สึกว่า เขามีศักดิ์ศรีต่ำต้อยกว่าน้ำมนต์ด้วย ถ้าหมอนี่ยังทำตัวอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ก็คงจะต้องเริ่มหาทางตอบโต้กลับบ้างแล้วเหมือนกัน ก็ถ้านายอยากขอความช่วยเหลือจากมัน งั้นก็พูดกับมันตรงๆเลย ไม่ต้องผ่านฉัน ปรินซ์หันหน้ามาทางแดน ทำให้แดนเลิกคิ้วสูง เพราะเริ่มไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังพูดเรื่องอะไรกัน จนกระทั่งเวียถลายเก้าอี้ที่มีล้อหมุนตรงเข้ามาหาแดนเหมือนกำลังขับยานพาหนะส่วนตัวร่อนมา งั้นก็เริ่มด้วยการแนะนำตัวก่อนเลยก็แล้วกัน เวียยกมือขึ้นเพื่อรอให้แดน shake hand กลับแบบฝรั่ง แนะนำตัว ก็ผมรู้จักพี่เวียแล้ว แดนตอบกลับแบบงงๆ แต่ก็ยื่นมือให้เวียจับแต่โดยดีเพราะกลัวแกจะยกมือรอเกอร์ พี่เวียชื่อเต็มคือร้อยตำรวจโททศพลวรรณสิริ เป็นหัวหน้าฝ่ายพิสูจน์หลักฐานกลาง จบปริญญาตรีสาขาเคมีจากอังกฤษ นายปีศาจขยับตัวเข้ามาแนะนำตำแหน่งเต็มให้แดนฟังทำเอาแดนอ้าปากค้าง พี่เวียนี่นะ จบตรีสาขาเคมีจากอังกฤษ แล้วทำไมพี่ถูกอาจารย์เคมีด่าประจำเลยอะ แดนเผลอพ่นปากพล่อยๆออกมา โชคดีที่เวียไม่ถือสา แถมยังยักไหล่หัวเราะออกมาตามสไตล์หนุ่มอารมณ์ดีของแกอีก ถ้าไม่ทำโง่เข้าไว้แล้วจะหลอกอาจารย์ได้ไงอะ ว่าแล้วนายปรินซ์ก็หันไปทางน้ำมนต์แล้วแนะนำต่อ ส่วนน้ำมนต์ ชื่อร้อยตำรวจตรีน้ำมนต์เจริญวัฒนากุล เป็นเจ้าหน้าที่กองเทคโนโลยีและสารสนเทศ จบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ผู้ถูกแนะนำไม่ได้ยกมือขึ้นให้แดนจับซึ่งทำให้เขารู้สึกโล่งอกมาก เพราะถ้าเขาต้องจับมือกับหมอนั่นมีหวังต้องวิ่งไปล้างมือชำระความซวยในห้องน้ำอีก แล้วนาย แดนยิงสายตาใส่ชายหนุ่มที่แดนเพิ่งนอนด้วยเมื่อคืนโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วหมอนี่ปกปิดอะไรกับเขาไว้บ้าง ฉันก็คือฉัน นายปีศาจตอบ พวกเราถูกส่งให้มาช่วยปรินซ์สืบหาแก๊งค้ายากระทิงทองได้เกือบ2 ปีแล้ว น้ำมนต์เรียนจบมัธยมรุ่นเดียวกับปรินซ์แต่เรียนจบก่อนเพราะปรินซ์ถูกซ้ำชั้นตอนไปเรียนต่างประเทศพวกเราประสานงานกับสารวัตรเปรมิกามาตั้งแต่ตอนที่พวกเราสืบหาร่องรอยการหายตัวไปของปรัชญา โดยผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยยอมร่วมมือกับทางกรมตำรวจและอนุญาตให้พวกเราเข้ามาแฝงตัวเป็นนักศึกษาที่นี่ได้ รวมทั้งอนุญาตให้เปิดชมรมลับภายใต้ชื่อชมรมมวยไทยได้อีกด้วย เพื่อให้ชมรมสามารถสืบสวนหาข้อมูลของกลุ่มเวทีแดงของไอ้ทวนเทพ เวียบรรยายอย่างเป็นการเป็นงาน แล้วผมแดนยกเสียงสูงอย่างสงสัย ผู้หมวดเวียขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้แดน จนหน้าของเขาห่างจากหน้าแดนไม่ถึงศอกก่อนจะเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มเป็นมิตร และนาย น้องแดนดินทางราชการอยากขอความช่วยเหลือให้นายช่วยงานสำคัญมากหนึ่งชิ้น